สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ X Series นะฮะโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ 2022 สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะคันนี้แต่งเต็มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้แนะนำงานหุ้มเบาะฮะตรงรุ่นนะครับ ปั๊มร้อนเป็น d-max All New แบบนี้เลยนะฮะเดินด้ายเป็น Stitching แดงนะครับ หุ้มด้วยดำลายหนังแท้นะครับ งานตรงรุ่นฮะสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ คู่หน้าผ่านไปเดี๋ยวมาดูข้างในฮะสวยๆ แบบนี้ฮะเนี่ยฮะการเดินด้ายนะครับ ตะเข็บนะครับสชิด นี่ครับแบบนี้ฮะ เดินเป็นตะเข็บคู่เลยนะครับ ปั๊มร้อนเป็นคำว่า All New d-max แบบนี้นะฮะ ดูงานเดินตะเข็บฮะสวยๆแบบนี้ฮะทั้งซ้ายและขวานะครับ ตึงๆกันไปครับ คันนี้ยังติดตั้งยางรองเท้า นี่ครับเป็นยางรองเท้า K Rubber นะฮะเป็นดำด้ายแดงรุ่นใหม่มีกระเป๋าเก็บโทรศัพท์ให้ด้วยซ้ายและขวานะครับ มียางกันลื่นด้วยนะฮะ มาดูนะครับตำแหน่งนี้บ้างนะครับ ตำแหน่งคนซ้อน ด้านหลังมีกระเป๋า นะครับ ถ้าเป็นตัวแพงจะมีกระเป๋า ถ้าเป็นตัวถูกจะไม่มีนะครับ นี่ฮะ ยางรองเท้าก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เป็นยางรองเท้า 5D จาก K Rubber ฮะตัวนี้เป็นรุ่น 3 หัวหมอนนะครับ เป็น d-max 4 ประตูรุ่น 3 หัวหมอนถอดได้ทุกอันนะครับ หัวที่ 1 2 และ 3 นะครับ ตรงกลางนะครับ มีเท้าแขนนะครับ มีที่วางแก้ว พร้อมกับตัวเบาะปรับเป็นฝั่งนี้ 60 นะครับ ฝั่งโน้น 40 นะครับ แบบนี้เลย ใครที่สนใจหุ้มเบาะนะฮะ เราแถมไอ้นี่ไปด้วยนะฮะ นี่ฮะ สีแดงนะครับ คาด belt นะฮะ แถมให้เลยนะครับ สำหรับใครที่มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ หุ้มเบาะและยางรองเท้า 6D นะฮะ บางคนเรียกยางรองเท้า 5D บางคนเรียก 6D นะครับ บางคนเรียก 9D บางคนเรียก 7D แหมมันหลายแบบเหลือเกิน มันก็คือข้าวหลามตัดนี่แหละครับ เป็นลายข้าวหลามตัดนะครับ ที่เรียกว่าลาย VIP นะฮะ ตัวนี้ฮะ มีกระเป๋าเก็บของที่ผมบอกซ้ายและขวานะครับ ตัวใหม่ งานสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ฝั่งนี้นะครับ คู่หน้าก็จะปั๊มร้อน นะครับ มีคำว่า All New d-max แบบนี้นะฮะ ส่วนด้านข้างกำลังหุ้มเป็นหนังอยู่นะครับ ของเดิมจะเป็น ผ้านะฮะ ก็จะเก็บฝุ่นและสกปรกนะฮะ ก็เลยทำการหุ้มใหม่นะครับ โอเคนะฮะ ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการปูพื้นหุ้มเบาะนะครับ สวยๆ ใน All New d-max สีเทา Lambo ตัวใหม่ 2022 แบบนี้สอบถามเพิ่มเติม ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio และแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ